เมาเมาเมาโมเมนต์น่ารักล่าสุดก็ได้มาลงท่าไฟช็อตนะคะที่แม่แม่แฟนคลับเรียกกันนี่แหละ แต่ว่าเสียดายที่ตอนนี้ Forever ก็เรียกได้ว่าจบการโปรโมทไปแล้ว คงไม่ได้เห็นพี่ๆคนอื่นๆเต้น challenge แล้วละสิ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการปล่อยออกมาก็คือมีน้องชิกิต้ากับพี่รุกะ น้องชิกิต้ากับพี่อาสาต้องบอกว่าลายไม่ซ้ำจำไม่ได้ค่ะลายใครลายมันจริงๆ ช่างน่ารักค่ะน้องๆเบม่อน บางคนก็บอกท่าไฟช็อตบางคนก็บอกท่าไฟดูดนะคะ รอบนี้พี่เอสาก็คือโดนไฟดูดแทนน้องชิกิต้าแล้วค่ะ ชิกิต้าก็ act ท่าแรปรัวๆนะคะ คือนี่คาดหวังความเท่นะ แต่ว่าได้ขำกันนะคะเนี่ย น่ารักน่าเอ็นดู ได้เห็นคลิปนะคะ ตอนที่น้องชิกิต้าไม่ค่อยมีความมั่นใจ น้องก็บอกว่ามันยากเนาะ แต่ว่าผู้กำกับเนี่ยก็มาบิ้วบิ้วน้องนะคะ แล้วก็บอกว่าเราเป็นชิกิต้าถึงทำได้ไง โอ้โห ได้ยินแล้วก็ใจบางเลยค่ะ น้องเก่งมากๆรัวทำไม่ได้ แต่ว่าพี่ๆในกองก็ให้กำลังใจน้องดีมากนะคะสองประโยคก็ทำเอาแม่ๆปลอมในใจฟูไปด้วย บอกว่าเราเป็นชิกิต้าถึงทำได้ไงทำได้ดีนี่ทำดีจะตายอะไรกัน จะบอกว่าน้อง CANNY เก่งมากๆนะคะทำออกมาได้ smooth มากๆเลยก็เก่งมากๆ ก็คือเขามองแล้วแหละว่าน้อง CANNY น่ะต้องเป็น dance break นะคะ เพราะว่าในวิดีโอ dance performance เบื้องหลังนะเขาบอกเลยว่าท่อนนี้ค่ะมันเป็นช่วงเด่นของเพลง Forever เลยนะ ดังนั้นก็เชื่อว่าหยางหรือว่าคนเบื้องหลังนะคะเขาเลือกน้องชิกิต้าแล้วก็ทำให้เต็มที่นะจ๊ะน้อง เป็นกำลังใจให้เลยจ้าเลยก็ล่าสุดนะคะ สู่ challenge น่ารักน่าเอ็นดูกับพี่ๆในวง คนละลายเต้นกันนะจ๊ะแต่ว่าก็จึ้งทุกคนเลยค่ะ มีความน่ารักสดใสที่แตกต่างกันไป แต่ก็อย่างที่เห็นค่ะว่า performance แต่ละคนก็คือลายเต้นไม่เหมือนกันแต่จัดเต็มทุกคนค่ะ ก็เลยเก็บคลิปนี้มาเมาท์มอยนะคะเพื่อนๆ
B A B Y M O N. Get money! 바래 바래 발끝까지 까지 리듬 터치 터치 기분
ในล่าสุดนี้เบม่อนมาชวนเพื่อนๆ มาร่วมสร้าง Forever Challenge Short บน YouTube Short กัน ก็คือเป็นชุดที่น้องๆน่ะถ่าย Dance Performance ก่อนหน้านี้มาลงนั่นเองนะ แม่ๆสายเต้นก็สามารถตามรอยน้องๆกันได้เลยนะ
번은요, 뜨거운 태양 아래에서도 여러분께 시원함을 선사하는 베이비몬스터만의 summer song인데요.
และล่าสุดกับคลิปนี้พี่พริตาและก็น้องโรราเขาไปแวะหาอะไรทาน เหมือนจะได้บะหมี่กันมาด้วยนะคะ น่ากินมากๆ ต้องหามาลองทานตามดูแล้ว เป็นพี่กวางแสนอบอุ่นและก็น้องแพนด้าสุดขี้เล่นจริงๆค่ะ มาร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นด้วยกัน พอเห็นของกินที่อยากได้ก็ดุกดิกดุกดิกใหญ่เลยนะ อันนี้ค่ะเป็นคลิปน้องแพรและก็น้องโรราในคลิป vlog ของน้องโรรานะคะ งานของน้องๆเมมอนที่จะถึงเร็วๆนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ น้องๆเมมอนขึ้นเวทีใหญ่เลยนะ จะเข้าร่วมงาน สองพันยี่สิบสี่ ที เอ็ม อี เอ งาน Tencent Music Entertainment Award ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ Galaxy Arena เมืองมาเก๊าประเทศจีนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบ ประเทศไทยเราค่ะ ก็สามารถรับชมนะคะได้ทาง Weverse Live เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะ และก็จะมีไปออกรายการโน่นนี่นั่นค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเทปอัดนั่นแหละ และก็ปล่อยมาให้พวกเราได้เสพกันนะจ๊ะสำหรับคอนเทนต์
This.
I'm the nice 먹것 같은 너와 내 차이.